เราจะเลือกเพลงเองไหมแล้วเมื่อไหร่มันจะหมดเวลาของเราเนี่ย คุณน้องคนนั้นก็เซตมาตรฐานมาแล้วนะฮะการตะโกนขอเพลงอย่างเดียวไม่เพียงพอแล้วนะฮะต่อไปนี้ คุณต้องมีท่านะฮะ วิบวับทำท่าไงฮะ แซมอภิวัฒน์นายแน่มาก ผมมองไม่เห็นคุณต้องมีท่า วิบวับบ้านเล็ก พี่ คุณจะฟังวิบวับจริงๆเหรอ จากผมเนี่ยนะ คุณเคยดู โปสเตอร์ก่อนใช่ไหมอ่ะเอาลองดูก็ได้เพลงของเธอมันวิบติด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 เพลงผมฮิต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 แม่มึงก็ fucking lit มาเจมาเจมาเจ็ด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 เพลงของเธอมันวับปิ๊บวับปิ๊บวับแต่มาเจ้าจับ ไปคุณร้องได้เหรอ ผมร้องเนื้อถูกแค่ 1% เท่านั้นเองนะฮะ เอานี้ก็ชอบใจเหรอ คุณเป็นคนที่พอใจอะไรง่ายมากเลยนะฮะ มีเอาเพลงอะไรไหมฮะวันนี้คนดูฮาดีเว้ย อะไรนะฮะ ถ้าแตมทำอะไรก็น่ารักแหม เอามีเงินอะไรแจกให้เขาไหม ผมมีทิชชู่ให้กล่องนะฮะ ขอ mass เหรอ คือขอเพลง mass mass กว่านี้ถูกไหม อ่ะผมว่าเราเล่นเพลงที่เรา เลือกเองบ้างก็ได้นะครับ เอาหมดแล้วนี่หว่าเฮ้ย อันนี้ในการขอกีตาร์หน่อยฮะ มือคนที่ผู้ช่วยของผมนะครับคุณกัสนะครับหน้าเหมือนเอชชีแรนมากนะครับผมให้หน่อยนะ ตอนนี้คะ โต๊ะหลังฝากมามีเงินด้วยฮะ มีเงินด้วยฮะ อันนี้ผมรับติดสินบนเจ้าพนักงานป่ะฮะ ไม่หนู ไม่หนูมานี่หนู แล้วเขาจะขอเพลงอะไรฮะ กาลครั้งหนึ่งนะครับ กูต้องเล่นอะไรมันเนี่ย เพลงโคตรช้าเลยเอ้ยพีทไปต่อคิวอะไรมาแล้วแม่อันนี้ออกอะ
ไปวัดมาครับ
ไปวัดมานะ
วัดไข้ครับ
อ๋อโอเคโอเควัดธรรมกายเหรอไม่ใช่ร้อนนะ
วัดไข้ครับว่าไม่มีไข้ครับ
อ๋อไม่มีไข้อ๋อคุณผ่านการควอรันทีน
อ่าใช่ครับผม
เฮ้ยเอาผมให้ผมอันหนึ่งดิ ติดผมแล้วผมไม่มีไข้เหมือนกัน อ่ะ กาลครั้งหนึ่งนะ เอาก็ได้มา การเรียง sequence ไม่มีการลำดับอารมณ์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ อยู่ๆก็ดาว อะไรก็ไม่รู้ อะไรอ่ะ อ๋อโอเคโอเค กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆ แต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่ง ชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝนร่วงจากฟ้า วันที่มองหาใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ ปามี่นะ เกิดในใจฉัน1 2 3ช่วยกัน รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าและถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกันเรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำในความทรงจำหากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน กาลครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน ฉันจะอยู่ โดยที่รู้ว่าทุกนาทีฉันแสนพิเศษฉันจะทำ ทุกสิ่ง ให้เธอภูมิใจเมื่อได้เห็น เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหมฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน กาลครั้งหนึ่ง สักวันเราคงได้พบกัน อยู่ๆก็เศร้าขอบคุณมากครับที่ขอเพลงนี้มาสักวันเราคงได้พบกัน ไปไม่เป็นเลยกู สักวันเราคงได้พบ กัน ปกติเพลงนี้จะเป็นเล่นเป็นเพลงสุดท้ายนะครับไปตองกันเราจะโค้งแล้วก็ลงจากเวทีไปนะฮะตอนนี้ทุกอย่างรวนหมดเลยนะฮะ